หากคุณเคยฝันอยากมีสมาร์ทโฟนที่บางเบาแต่กลับมาพร้อมพลังที่เกินจินตนาการ HUAWEI Mate 70 Air อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา ในขณะที่สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เน้นความยิ่งใหญ่และหนาแน่น HUAWEI กล้าที่จะท้าทายขีดจำกัดด้วยอุปกรณ์ที่บางเพียง หกจุดหก มิลลิเมตร แต่กลับซ่อนแบตเตอรี่ขนาด หกพันห้าร้อย mAh ภายใต้หุ้มเคสแล้วยังมีอะไรอีกบ้างที่ทำให้อุปกรณ์นี้น่าสนใจ มาพบกับรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นกันเลย จุดเด่นที่ทำให้ HUAWEI Mate 70 Air แตกต่าง HUAWEI Mate 70 Air ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนที่บางเบาแต่เป็นผลงานทางวิศวกรรมที่น่าประทับใจด้วยการออกแบบที่สมบูรณ์แบบอุปกรณ์นี้สามารถรองรับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ได้อย่างลงตัวรวมถึงมาพร้อมกับระบบกันน้ำและกันฝุ่นที่มีมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ไอ พี หกสิบเก้า ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในสมาร์ทโฟนที่บางเบาเช่นนี้นอกจากนี้ยังมีชิปเซ็ต Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ ที่แบ่งออกเป็นสองรุ่นขึ้นอยู่กับขนาดแรมซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถเลือกรุ่นที่เหมาะสมกับความต้องการของตนเองได้ รุ่น แรม สิบสอง จี บี มาพร้อมชิป Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ เอ เหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไป รุ่น แรม สิบหก จี บี มาพร้อมชิป Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ บี เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด ระบบปฏิบัติการและฟีเจอร์พิเศษ HUAWEI Mate 70 Air มาพร้อมระบบปฏิบัติการ HarmonyOS ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งมีฟีเจอร์ เอ ไอ ที่น่าสนใจรวมถึงการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม BeiDou ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในสมาร์ทโฟนทั่วไปนอกจากนี้ยังมีหน้าจอ AMOLED ขนาด เจ็ด นิ้วที่ชัดเจน รองรับอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และมีความละเอียดสูง ทำให้เหมาะสำหรับการดูหนังเล่นเกมและทำงานต่างๆ กล้องที่น่าประทับใจ สำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพ HUAWEI Mate 70 Air มาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว ประกอบด้วยกล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี Telephoto สิบสอง เอ็ม พี Ultra Wide แปด เอ็ม พี และเซ็นเซอร์สี หนึ่ง ห้า เอ็ม พี ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถถ่ายภาพที่สวยงามและชัดเจนได้ในทุกสถานการณ์นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้า สิบเจ็ด เอ็ม พี สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายเซลฟี่ ราคาและคำถามที่น่าสนใจ HUAWEI Mate 70 Air มีราคาเริ่มต้นที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับรุ่น สิบสอง จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี และสูงสุดถึง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สำหรับรุ่น สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี แต่คำถามที่น่าสนใจคือจะเหมาะสมกับผู้ใช้ทั่วไปหรือไม่ ในขณะที่ HUAWEI Mate 70 Air นำเสนอคุณสมบัติที่น่าประทับใจ แต่ราคาที่สูงอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับบางคนนอกจากนี้ยังมีคำถามเกี่ยวกับการรองรับแอปพลิเคชันจาก Google Play Store ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้หลายคนกังวลคุณคิดยังไงบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง